โอ้โห วันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ ขู่เหรอ เป็นเพราะเครื่องของคุณถูกแฮ็กก่อนหน้านี้ต่างหาก ฉันได้ทำวิดีโอที่คุณช่วยตัวเองอยู่ สวัสดีค่ะ เจอกับ Do It With Waew อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรียลแววจะมาเล่าเรื่องที่เรียลแววโดนขู่นะคะ มีคนน่ะส่งข้อความมาขู่เรียลแววด้วยทุกคน จะเป็นข้อความอะไรนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ แสบตามาก โอ้ยคือเรื่องมีอยู่ว่าเรียลแววได้รับข้อความนี้ทางอีเมลนะคะทุกคนเรียกว่าไปเจอเรียกว่ากำลังเช็คอีเมลอยู่ แล้วไปเจอในอีเมลขยะก็คือ junk mail นั่นเองนะคะ แล้วไปเจออีเมลตัวหนึ่ง เป็นอีเมลค่อนข้างที่จะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อ่านแล้วก็รู้สึกแบบขู่เหรอ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ คือเรื่องมีอยู่ว่าอีเมลเนี้ย เขียนว่าส่งแบบเป็นภาษาไทยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราอ่านแป๊บหนึ่ง ในข้อความนี่ บอกว่า นี่คงเป็นข่าวร้ายสำหรับคุณ แต่ไม่ต้องกังวล ฉันจะอธิบายให้ฟังตอนนี้ ฉันสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ของคุณได้ และฉันก็ได้เฝ้าติดตามกิจกรรมของคุณมาเป็นเวลา 2-3 เดือนแล้วจนถึงตอนนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เขาก็เขียนมานะ อันนี้ว่าอ่านตามจริงนะคะ คุณเยี่ยมชมเว็บไซต์ที่ถูกแฮ็กและอุปกรณ์ของคุณจะติดมัลแวร์ส่วนตัวของฉันอหย่างวะมัลแวร์ไอไม่รู้ มัลแวร์ที่ฉันสร้างขึ้นมันเป็นซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนมากๆ โดยที่การทำงานจะคล้ายกับโปรแกรมม้าโทรจัน และเนื่องจากมันเป็นมัลแวร์ส่วนตัวจึงไม่มีโปรแกรมป้องกันไวรัสใดสามารถตรวจจับได้ นี่เป็นเพราะเครื่องของคุณถูกแฮ็กก่อนหน้านี้ต่างหาก เราได้ติดตั้งตัวดักจับรหัสผ่าน ตัวควบคุมกล้องและไมโครโฟนลงไป แถมยังสามารถโอนไฟล์และเข้าถึงเครือข่ายของคุณได้ด้วย โอ้แม่เจ้า ฉันใช้เวลาสักพักเพื่อเข้าถึงข้อมูลอุปกรณ์ของคุณ และตอนนี้ ฉันมีข้อมูลลับ รายชื่อติดต่อข้อความและสามารถดูทุกอย่างในเครื่องคุณได้แล้ว ต่อค่ะ ยาวมาก เอาจริงๆ ตอนแรกฉันก็ไม่อยากทำอะไรไม่ดีหรอก แล้วก็ทำเรื่องนี้เพื่อความสนุกเท่านั้น แต่ฉันเพิ่งเป็นโรคโควิดและตกงาน และฉันก็เลยมีไอเดียที่จะใช้เรื่องนี้เพื่อเรียกเงินจากคุณ ต่อนะคะ ต่อ ฉันได้ทำวิดีโอที่คุณช่วยตัวเองอยู่ เดี๋ยวนะ ฉันไม่เคยทำวิดีโอตอนที่ฉันช่วยตัวเอง <laughs> มันเป็นวิดีโอแบบแยกหน้าจอที่คุณสามารถดูหน้าจอได้ขณะกำลังทำงาน มันเป็นเรื่องสนุกสำหรับฉัน แต่เป็นเรื่องร้ายสำหรับชื่อเสียงของคุณแน่ๆ <laughs> นึกในใจกูไม่มีชื่อเสียงอะไรเลย ฉันไม่ภูมิใจที่จะทำสิ่งนี้หรอก แต่ฉันต้องการเงิน เอาล่ะ เราจะเอาอย่างนี้นะ และฉันจะไม่ส่งวิดีโอให้คนที่คุณรัก เพื่อนๆ และเหล่าญาติของคุณ หากคุณตอบแทนฉันตามที่ฉันขอไว้ จะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ และชื่อเสียงของคุณจะไม่ป่นปี้ คุณต้องเข้าใจก่อนว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ <laughs> ฉันจะส่งมันผ่านอีเมล ข้อความหรือโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของคุณก็ได้ เอาจริงๆนะคะ ถ้าทำอ่ะ เราก็ดังปะ จริงๆมันก็ดีกับตัวเราเองนะ เราจะได้เป็นคนดัง <laughs> คุณต้องส่งเงินมาจำนวน 5,000 ดอลลาร์ 5,000 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 150,000 นะคะ 150,000 150,000 บาทไทย 150,000 บาทไทย ให้ฉันทั้งกระเป๋าเงิน บิตคอย หากคุณไม่รู้วิธีทำก็เข้า Google แล้วก็ไปหาคำว่า bitcoin นะคะ แล้วเขาก็ส่งมาเป็นกระเป๋าเงิน bitcoin ของฉันเหมือนกับเป็นรหัส bitcoin ค่ะ เสร็จมันก็บอกว่า เมื่อฉันได้รับเงินแล้ว ฉันจะลบวิดีโอนั้นออกในทันที คุณสามารถมั่นใจได้เลยว่าคุณจะไม่มีวันได้รับการติดต่อมาจากฉันอีก แล้วก็บอกว่า โดยผมจะให้เส้นตายคุณภายใน 3 วัน คุณไม่สามารถต่อรองยอดเงินได้ และฉันจะมองเห็นได้ว่าคุณเปิดอ่านอีเมลด้วย โดยผมจะ อย่าพยายามรายงานเรื่องนี้ ฉันใช้ TOR และ Bitcoin ที่ไม่มีทางสืบตัวฉันได้ หากคุณทำอะไรโง่ๆ ฉันจะเผยแพร่วิดีโอนี้ ได้โปรดอย่าโทษฉันหรือตัวคุณเอง คุณไม่อาจรู้ได้ว่ากล้องกำลังบันทึกคุณอยู่ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อความขู่นะคะ เรียกไถ่เงินจากอีเมลที่เรียลแววได้รับนะคะ อีเมลผู้ส่งอ่ะ จะเป็นอีเมลของต่างชาติ เดี๋ยวจะเขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะ ในคำอธิบายคลิปแล้วกันว่าอีเมลที่ส่งหาแววชื่ออีเมลอะไรนะคะ คือเอาง่ายๆเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเจอข้อความแบบนี้นะคะ อย่าทำอะไรเด็ดขาดนะคะ อย่าไปโอนเงิน อย่าไปกดลิงก์ที่เขาให้มานะคะ เพราะว่า ข้อมูลในโทรศัพท์เพื่อนๆนะคะ อาจจะถูกแฮ็กแล้วก็ เงินในบัญชีที่เพื่อนๆใช้ตัว mobile banking หรืออย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะเข้ารหัสได้ เพราะฉะนั้น บล็อกไปเลยค่ะ ถ้าเจอข้อความอย่างนี้ค่ะ ถ้ามีคนขู่ว่าจะเผยแพร่ภาพโป๊วิดีโอคลิป หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆแจ้งความไว้ก่อนนะคะ แจ้งบันทึกประจำวันไว้ก่อน แต่ว่าอย่าลืมนะคะ อย่าไปกดลิงก์ที่เขาให้มานะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าในลิงก์นั้นคืออะไร อาจจะเป็นไวรัสเข้าเครื่อง หรืออาจจะเป็นการโจรกรรม หรือการแฮ็กข้อมูลของเพื่อนๆก็ได้นะคะ
เพื่อป้องกันและหลีกเลี่ยงการเป็นเหยื่อนะคะ เพื่อนๆควรอัปเดตซอฟต์แวร์และระบบปฏิบัติการซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดไว้ตลอดนะคะ แล้วก็ควรติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสด้วยนะคะ
คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนนะคะ ตอนนี้เรียวแววก็ลบอีเมลแล้วก็บล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ถ้าเจอข้อความอย่างนี้ตั้งสติก่อน กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Do It With Waew ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย